สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบแปดเมษา ตอนเที่ยงอีกแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปเด็ดใบขี้เหล็กกัน ใกล้ๆออฟฟิศนี่แหละไม่ไกลมาก อันนี้เข้ามาในซอยแล้วนะคะ ก็ขี้เหล็กเนี่ยไล่เรียงมาเลย มีลูกมีเป็นสิบสิบต้นเลย
ใบใบอันนี้กินกับจิ้มน้ำพริกได้ไหม
ไม่ใช่ทำไมลูกว่ากินไม่ได้ มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เด็ดจังซี่ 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 เด็ดจังซี่
อุ้ยมันอ่อนแล้วมันเด็ดง่ายมากเลยอ่ะ
มันก็จะไปล้างลำทำความสะอาดลำบากแบบนี้เราก็จะไม่เด็ด
นี่ไง ไม่เอา
เนี่ยค่ะ ที่มันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ไงเนี่ย เนี่ยลักษณะเจอเพี้ยใบจะหงิกงอนะคะ
แบบนี้ไม่เอา ก็จะได้เหลือนิดนึงแล้วเราก็ไปแกง ก็พอดีได้หม้อหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องไปต้มแล้วเราก็ต้องมาล้างน้ำออกอยู่ดี
อันนี้ล้าง step แรก
ใช่ แกงใส่ยะนางก็ได้ แกงใส่กะทิก็ได้ แล้วก็ถนอมอาหารใส่ตู้เย็นไว้ได้
เก็บไว้ได้นานขนาดไหน
หลายวัน ขั้นต่ำที่เคยทำกินก็อย่างน้อยก็หนึ่งอาทิตย์ ใส่ช่องฟิตไว้ก็ได้
พบกับ Series Positive Thinking ค่ะ สาวออฟฟิศคิดหากินตอนขายเสื้อผ้ามือสองตลาดนัดวัดสะพานสูง นี่คือพระคาถาโสรสมงคลนะคะ ซึ่งเขาให้แนะนำให้สวดทุกวันก็จะเป็นการดีเหมือนกันค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไป ปิดทอง องค์หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นชาวปากเกร็ดโดยกำเนิดเกิดที่บ้านแหลมใหญ่ข้างวัดท้องคุ้ง ปากคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เกิดในรัชกาลที่สองค่ะ ปีฉลู ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสะพานสูงนะคะจนกระทั่งท่านมรณภาพลงด้วยโรคชราค่ะสิริอายุได้แปดสิบพรรษาบวชได้ค่ะสิบเก้าพรรษา ต่อไปเรามาเดินหาแผงของสาวออฟฟิศกันนะคะ วัดสะพานสูงก็จะมีโรงเรียนวัดสะพานสูงตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะบริเวณลานกว้างนี้จัดตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะคะแต่เช้าเลยค่ะ อุ้ยจดเล่มหนาขนาดนี้ยอดดีอ่ะ
ประมาณอย่างนี้อะไรอย่างนี้
<laughs> ไอการจองแผงที่เนี่ยทำไงบ้างนะ
เขาจะมีใบ ใบที่เป็นล็อกของเราประจำอ่ะ
ยืนยันว่าเราเป็นเราเป็นล็อกนี้เป็นของเรา
ใช่ ถูก
ถ้าคนอยากได้แผงใหม่ทำไงอะ
ต้องไปติดต่อพวกกรรมการวัดอ่ะ
พาชมบรรยากาศรอบๆตลาดนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ต้นไม้อาหารขนมถั่วแปบ อ้อยค่ะ อ้อยเราไม่ต้องไปตัดเอาเองเลยนะคะ ถุงละสิบบาทเองค่ะ สารพัดเลยค่ะ มีลอดช่องนะคะ ดอกไม้นี่คือจัดเอาไว้ไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะคะ พบกับซีรีส์ Positive Thinking Vlog ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอน ฟาร์มแพะอเมรินฟาร์ม อี พี ที่สองวันนี้เราจะมารีดนมโชว์กันนะคะ ซึ่งก็น้องแพะตัวนี้ล่ะค่ะ ที่จะมาโชว์ พร้อมหรือยัง พร้อมค่ะ นี่เราต้องทำความสะอาดก่อนใช่ไหมคะเช็ดน้ำเฉยๆป่ะ
จ้ะ เป็นผ้าเช็ดน้ำแล้วเราชุบน้ำยามา
จ้า ทำมือเหมือนอัวไหม ที่มัน
เหมือนกัน
นับหนึ่งสองสามเข้าไป เออรีดครั้งหนึ่งเราได้เท่าไหร่
เนี่ยประมาณสองโล
วันหนึ่งรีดได้ครั้งเดียว แต่รีดได้ทุกวัน
จ้ะ จ้ะ
ออกจากเต้า
กินเลย ใช่
ออกจากเต้าฉันซดเลยอะนะ
ใช่
มันจะมีผลของการแบบช่วยรักษาโรคหอบหืดภูมิแพ้
ไม่ จ้ะ ใช่
แล้วที่ว่านมนมยาคืออะไร
เหมาะสำหรับไปแก้โรคเอาไปกรองเนี่ย
นมนมแต่ ดูสิ ขาวจ้วบ อันมาเดาแก้วไม่ใช่
Okay.
มัน
เป็นไง
มันไม่มีกลิ่นเลยอะค่ะ
อ่า
เชิญชวนค่ะ เดี๋ยวมามามาเยี่ยมมาเยี่ยมชมได้ได้เลยนะคะอมรินทร์ฟาร์มไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่เลยค่ะ
พบกับซีรีส์ Positive Thinking Vlog ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอน ฟาร์มแพะอเมรินฟาร์ม สวัสดีค่ะ วันนี้พินจะพามาเที่ยวฟาร์มแพะนะคะ ย่านบางบัวทองค่ะ จังหวัดนนทบุรี เป็นของน้องนานะคะ สาวออฟฟิศของเรานั่นเอง ชื่ออมิลีนฟาร์มค่ะ
อันฟานยินดีต้อนรับค่ะ
เพราะถามกับทางเจ้าของฟาร์มแล้วเขาว่าแพะจะอารมณ์ดีค่ะ ถ้าฟังคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ อันนี้เรามาชมบรรยากาศภายในฟาร์มก่อนนะคะ นอกจากจะอาศัยลมธรรมชาติแล้วนะคะ ฟาร์มแพะยังมีพัดลมค่ะ เพื่อช่วยระบายอากาศอีกทางหนึ่งในกรณีที่อากาศร้อนมากๆนะคะ แค่ได้ยินเสียงตักอาหารนะคะ น้องแพะก็กระโดดหาเลยค่ะ ช่วยเรื่องนม อันนี้อันนี้ช่วยเรื่อง
ครับ ไอ้นี่เป็นอาหารหยาบ
อาหารหยาบ
อาหารหยาบช่วยช่วยในเรื่องของไอ้นี่เป็นเต้าหู้ช่วยให้นมข้นแล้วก็ช่วยให้อ่า
เคี้ยวเอื้องอะนะ เรา ต้องทำอะไรไหมหรือยกมาแล้วก็ให้เลย
ไม่ต้องเอามาให้เลย เพราะมันยังเนี่ยยังมันยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ยครั้งแล้วก็จะเหมือนกับยาเสพติดเนี่ย
ทำไมถ้าไม่ได้ไม่ได้กินงุนหงิดเลย
ลั่นร้องลั่น
<laughs> อุ้ยต้องโชว์ข้างบนเหรอ
ใช่
หล่อๆใช่ไหมเนี่ย ได้ยินเสียงหยิบอาหาร ซีรีส์สาวออฟฟิศคิดหากิน Positive Thinking Vlog ศูนย์ศูนย์สี่ ตอนรายได้เสริมจากเครื่องซักเสื้อผ้าหยอดเหรียญค่ะ ถึงแล้วนะคะ ธุรกิจของสาวออฟฟิศเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตู้กดนะตาลงเครื่องหนึ่งของฝนลงสองเครื่องสามสิบกับสี่สิบ แล้วก็ไขกุญแจออกนะ
สิบยี่สิบสามสิบ
เราจะได้อะไรบ้างอะ
ก็นี่ไงได้หกสิบบาท
<laughs> คือแต่ก่อนอาจจะ rate ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้อาจโควิดไง rate ก็เลยเป็นอย่างนั้น อุ้ยทำไมเยอะจัง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าได้ห้าร้อยบาทอันนี้
ทั้งหมดห้าร้อยบาท
แต่เครื่องตัวใหญ่
กว่าบาท
ใช่
นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ล็อกกุญแจไว้เหมือนเดิมนะคะ รอเปิดครั้งต่อไป จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ